สวัสดีไฟลอย
สวัสดีครับก็อันดับแรกเลยก็
ครับ อืม
โอ้โหชื่นชมมากครับชื่นชมคุณเฟรมนะฮะคุณเฟรมที่เขามีความพยายาม
ชื่นชมในความหน้าด้านใช่ไหม
<laughs> มีความพยายามก็อย่าไปซีเรียสครับเพราะว่าเราอะอะไรที่ของจริงก็ต้องเป็นของจริงฮะ คุณนภาพรคุณนภาพรถามว่าไฟลอยไฟเหมือนกันเป็นอะไรกับไฟเย็นก็ตอบเลยนะครับตอบตรงนี้เลยเราเป็นพวกที่มีความคิดในการที่จะทำเพื่อผู้อื่นเหมือนกันแค่นั้นเองครับแล้วเราก็มีความรู้
ไฟที่มองไม่เห็นกว่าจะรู้ตัวก็ เผาพวกมึงเสียแล้ว นี่
<laughs> คือเรามีเป้าหมายเดียวกัน
อืม
เราไม่รู้จักกันเราไม่จำเป็นที่นักต่อสู้ที่ต่อสู้อยู่ทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องรู้จักกันเราไม่จำเป็นต้องเป็นรู้ว่าใครเป็นใครขอให้รู้อย่างเดียวว่าเขาคิดเหมือนเราแล้วทำเหมือนเราบางครั้งผมอาจจะหายไปบ้างเพราะถ้าเป็นช่วงของการต่อสู้ช่วงของการที่ลงถนนเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะมาแสดงตัวตนออกมาในระหว่างนั้นได้ใช่ไหมก็ผมก็อาจจะหายไปตรงนั้นแต่ถ้ามีเวลาช่วงว่างผมก็จะออกมาแล้วการที่ไฟเย็นเนี่ยมาทำอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย
อืม ใช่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  ครับ
ผมเองก็ชอบศึกษาประวัติชอบศึกษาสิ่งที่เป็นมาก่อนประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์มีเพื่ออะไรมีเพื่อให้เรารู้อนาคตและปัจจุบัน
อืม
เราก็ศึกษาไฟเย็นสิครับถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นพวกกับเดียวกับไฟเย็นหรือเปล่าเราก็ดูศึกษาว่าไฟเย็นเขาต่อสู้เพื่ออะไรเขาหนีซานตาย ห้าคนสุดท้ายที่รอดตายมาจากประเทศลาวก่อนที่พอหลังจากที่เขาจัดการกับอาจารย์สุรชัย แซ่ด่านเสร็จแล้วเนี่ยเป้าหมายต่อไปก็คือไฟเย็น การที่ไฟเย็นรอดมาได้ทุกวันเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรเขาต่อสู้กับอะไรก็คือเราก็ดูแนวทางก็เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสิริพรก็ขอบคุณคุณสิริพรนี่ที่เรียกชื่อเต็มตลอดนะครับก็ไฟลอยหมอยติดฟันอันนี้ก็พี่คุณพี่คุณมีคนตั้งให้คุณสิริพรก็ถามว่ามันได้มายังไงก็เอาละอันนั้นเดี๋ยว <laughs> ก็เปิดย้อนหลังดูครับ
รู้สึกคุณจะพร้อมภูมิใจมากนะเนี่ยหมอยติดฟัน
ทีนี้ ภูมิใจมากภูมิใจมากแต่อาจารย์ไฟเย็นเรียกไม่เต็มชื่อเหมือนคุณสิริพรเลยนะคุณสิริพรเรียกเต็มตลอดในไลน์ทีนี้ผมก็มีมีไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าวันนี้มีคนรอโฟนเยอะ
อืม
ก็จะขอแค่เพลงเดียวละครับเพื่อเป็นการปลุกเป็นการให้คิดถึงแล้วก็เราอยากจะระบายตรงนี้ไปถึงน้องๆแล้วก็ทุกคนนะครับเพลงนี้ก็คือพูดถึงแม่ จากการที่ต่อสู้แม่เขาไม่ได้มาต่อสู้ในวันนี้เพราะแค่ลูกเขานะครับ
นี่ที่จะมาลองนี่
แต่เขาต่อสู้เท่านั้น
แม่ของตีปังกรหรือเปล่า
โอ้คนละเรื่องเลยครับอันนั้นอันนั้นมัน
เอาคนละเรื่องนะโอ้โทษทีฮะโทษที
อันนั้นมันขายหนีเพื่อให้ตัวเองมีวาสนานะครับ
อ้าว
<laughs> ตื่นเถิดชาวประชา เจ้าติดยาบ้าหี ชั่วจนไม่มีดี
อืม
ผ่านภาษีประชาชน แม่จานิว แม่ไผ่ดาวดิน แม่เพนกวินแม่ทนายอานนท์ เลี้ยงลูกมาดีทุกคน ไม่เหมือนเมียภูมิพลแม่มึง จ้าแม่จานิวโพ ด โทษมากไปไหมมึง หาว่าลูกของแม่ดื้อดึง มึงถึงทำร้ายแม่ แม่จะมีอยากให้ลูกศึกษา ลูกโดนอาญาเพราะแชร์ ขังลูกฉันไว้ไม่แฟร์ แม่ต้องนองน้ำตา
อืม
แม่เพนกวินเลิศล้ำลูกเขาทำเพื่อประชา ลูกวิน สู้ยิบตา เจ้าขี้ยาต้องไป แม่อานนท์เป็นคนอีสาน ลูกต้องการประชาธิปไตย แม่ปากแดง เลี้ยงลูกยังไง ลูกถึงกลายเป็นเหี้ย แม่เพนกวินเลิศล้ำลูกเขาทำเพื่อประชา ลูกวิน สู้ยิบตา เจ้าขี้ยาต้องไป คือ
ครับ
ผมบอกว่าการต่อสู้ ผมเชื่อได้เลยครับว่าพวกกลุ่มของเพนกวินพวกกลุ่มพวกเนี้ยเขาก็ไม่ได้มารู้จักอะไรกับพี่ขุนทองหรือวงไฟเย็นตามที่เฟรมว่าหรอกว่าไปสนับสนุน
อืม โอ้ยนี่ไฟลอย
ในความที่เขาเดือด
ถ้าพี่น้องประชาชนเชื่อผมนะฟังแล้วยุขึ้นนะโอ้ชนะไปแล้วนะเพราะสิ่งที่ผมยุเนี่ยแม่งยุให้เผาวังกูจะบอกให้มึงฟังนะไอชิบหาย
คือ
กูไม่ได้ยุให้ไปเขาไปปฏิรูปเฮียอะไรนะกูยุให้เขาเผาวัง
คือผมพูด
กระทืบพวกแม่งให้หมดเออ
ผมจะบอกให้นะครับ คนเหล่านี้ เพนกวินเนี่ยเขาแม่เขาเป็นเสื้อแดง
อืม
เฟรมรู้ไว้ด้วยนะครับว่าเป็นแม่ของเพนกวินเนี่ยเขาเป็นเสื้อแดงแล้วเขาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาก่อน แล้วเขาเนี่ยเป็นนักบัญชีเขามีความรู้เขาสอนลูกเขาดี ลูกเขาตั้งแต่มัธยมอ่ะเขาถือป้ายตั้งแต่เป็นมัธยมอ่ะมาต่อสู้กับไอ้บัญญัติอะไรประการที่ท่องอ่ะรัฐบาลไปบังคับให้เด็กท่องอ่ะเพนกวินก็ต่อต้านตั้งแต่เป็นมัธยมมามห้า
เออ
จนมาบัดเนี่ยลองคิดดูสิครับว่าสิ่งที่สะสมมาวันนั้นนะมีแหละครับว่าเขาจะรู้จักวงไฟเย็นแต่เมื่อเขามาฟังเพลงไม่รักนะไม่รักนะลองติดคุกแล้วเก็ตอย่างที่บอกแหละเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าการต่อสู้ของทุกคนที่อยู่ทุกวันเนี่ยเราต่อสู้แล้วถ้าลูกติดคุกแม่ก็มาถ้าแม่ไปเดี๋ยวคนอื่นๆก็มาอีกไม่มีทางหายไปครับดาวไม่มีหายไปจากท้องฟ้าต่อเมื่อเดือนมืดมิด
อืม ถูก ถูก อืม
วันนี้เดือนมืดมิดแต่ดาวก็จะออกมาระยิบระยับเรืองแสงทั่วไปครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจากสหายไฟลอยนะครับขอบ